ผมไม่เคยท้อครับเลือกตั้งเมื่อแพ้ท่านบรรหารแล้วแพ้ชาติไทยแล้วมาสู้กับความหวังใหม่ท่านชวลิตไม่คิดว่าจะแพ้เลยครับปีนั้นโชคร้ายจังหวัดปทุมธานีไฟฟ้าไม่ดีครับไฟดับรู้เลยครับไฟดับผีออกแน่พอไฟสว่างปั๊บ <laughs> ปฏิปัติแพ้สองเสียง ผมถือว่าคำพูดสำคัญกว่าเป็นนายกเพราะฉะนั้นเมื่อแพ้สองเสียงผมพูดระหว่างงานเสียงครับถ้าเราชนะผมจะกลับมาเป็นนายกครั้งที่สองแต่ถ้าผมพรรคอื่นชนะก็จะให้เขาตั้งรัฐบาลผมจะไปเป็นฝ่ายค้านเมื่อออกมาเช่นนี้พรรคร่วมเขารอให้ผมตั้งรัฐบาลครับและบอกว่าสองเสียงไม่เป็นไรให้มาร่วมตั้งรัฐบาลผมจำได้มีคนว่าผมด้วยซ้ำไปว่าทำไมใช้ศอกทำไมยอมยกธงขาวให้ง่ายๆผมบอกอยากเป็นรัฐบาลเหมือนกันเพื่อมาแก้ปัญหาบ้านเมืองแต่พูดไปแล้วระหว่างเป็นนายกกับรักษาคำพูดการรักษาคำพูดสำคัญกว่าผมถืออย่างนี้ ชีวิตเราก็มาอย่างนี้ครับจึงต้องไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านผลจากการขอรับความช่วยเหลือ ไอ เอ็ม เอฟ ในที่สุดก็ยังเอาไม่อยู่พลเอกชวลิตก็ประกาศว่าบัดนี้ประเทศไทยเหมือนคนไข้ตายแน่นอนแล้วท่านก็ไม่อยู่ลาออกครับคิดว่าไม่อยากให้คนไข้ตายต่อหน้าหมอพี่น้องครับไม่มีทางเลือกเมื่อพลเอกชวลิตลาออกเสียงประชาธิปัตย์ซึ่งได้อันดับสองก็ตั้งรัฐบาลและพรรคร่วมส่วนใหญ่สนับสนุนให้ผมเป็นนายกครั้งที่สองผมก็กลับมาเป็นนายกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สี่สิบ แล้วก็เริ่มมาแก้ข้อตกลงกับ ไอ เอ็ม เอฟ อยากกราบเรียนพี่น้องว่าในที่สุดเราไม่ให้ประเทศไทยคนไข้หนักตายครับเราพาประเทศไทยรอดมาจนทุกวันนี้ครับผมกราบเรียนเรื่องเหล่านี้กับพี่น้องเพื่อให้เราได้เห็นว่าวิถีทางไปไปมาได้ด้วยดีมันจะล้มลุกคลานมันก็มาได้